กราบสวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ซ้อเขียวจะพาพี่น้องมาตามตัวเลขแนวทางของพระอาจารย์สายใหม่นะคะ พี่น้องมาเปิดตัวรอบที่สองแล้วนะคะ รอบแรกก็ยังไม่เท่าไหร่นะคะ ลืมว่าสันว่าลืมเอาเลขตัวนี้ให้ว่าสันอีหยังก็แปดหกเจ็ดว่าสันอีหยังเพิ่นมานะคะ พี่น้องอ้าวเจ้ามาลืมเจ้าก็บ่ได้ให้คอยแล้วเนาะแต่ว่าช่องอื่นให้ไปถือนี่บัดนี้ช่องซ้อเขียวบ่ลืมเอาให้แหมพี่น้องโอ้ยเป็นทนายเนาะว่าซั่นดอกช่องอื่นผัดเอาให้อยู่ช่องซ้อเขียวผัดลืมให้โอ้ยมันก็บ่ถือแล้วเนาะก็เลยวาจั่งซี้แต่ว่าอาจารย์เขาวิ่งเจ็ดค่ะพี่น้องนะคะ ให้เลขล่างมาหกหกกับหกแปดมันออกหกเจ็ดบัดนี้บัดหน้าเลขวิ่งเพิ่นบ่จับไปใส่บัดนี้เออห้าเจ็ดก็บ่มีหกเจ็ดแปดเจ็ดนี่ยังก็บ่ใส่ดิเลขวิ่งติดเจ็ดเด่นอ่าวิ่งห้าวิ่งเจ็ดบนล่างว่าสั่นเพิ่นให้มาพี่น้อง แต่ว่าห่างบ้านมีเลขเจ็ดติดเลยนะคะ พี่น้องแปลกอยู่ดิเออ อาจารย์ก็ได้ อืมซ้อเขียวก็งงจีบอยู่เอ้าเลขออกมาเอาเลขติดวิ่งเจ็ดอยู่มันคือบ่จับคู่เจ็ดจักอันว่าซั่นดอกพี่น้องเออมีแต่เลขติดห้าติดหกจักเจ็ดอยู่ใส่บัตรที่นี่พี่น้องซ้อเขียวก็งงทีบอยู่โอ้ยบัดนี้บัดใดเมื่อเลขออกมาปั๊บมาบอกซ้อเขียวว่า โอ้ยลืมเลขว่าซั่นพี่น้อง ค่ะพี่น้อง พี่น้องค่ะเพิ่นวางซั่นเฮาก็วางเพิ่นเนาะสำหรับพระอาจารย์เนาะพี่น้อง ตัวเลขแนวทางวิ่งเจ็ดค่ะ พี่น้องลองมาเบิ่ง ดี เอ็น เอ เด้อเนี่ยวิ่งเจ็ดพี่น้องเขาวิ่งเจ็ดนะคะ แต่ว่าเลขไม่มีจับคู่เจ็ดสักตัวนะคะ พี่น้องสงสัยพระอาจารย์เพิ่นลืมนะคะ แต่ตัวเลขแนวทางให้มานี่ ไปให้ช่องอื่นถือกวัดให้ช่องซ้อเขียวบ่ถือกซ้อเขียวเลยว่าห่วยคันเป็นจังซี่งวดนี้ต้องให้หนูเด้ให้ทุกโตเด้ว่าซั่นดอกว่า ให้ช่องอื่นถือกช่องหนูบ่ถือกหนูก็บ่ได้เกิดจักเที่ยแล้วก็เลยวาจั่งซี่เนาะอ่าเลขอาจารย์เขาวิ่งเจ็ดเด้อพี่น้องนี่นะคะ อ่าเว้ากันจังซั่นแล้วก็เลย โอ้ยผู้ให้เบิดสู้โตเลยบาทนี้ว่าซั่นบ่ให้พลาดคาดเคลื่อนแม้แต่นิดเดียวแล้วก็บ่มีโค้งสุดท้ายพร้อมมีเม็ดเดียวเท่านี้ว่าซั่นว่านะคะ ให้ทุกโตเลยว่าซั่นโอ้ยเลขเขาก็รอมาเหลียใจแท้หั่นนี่ว่าซั่น <laughs> โทรมาคุยกับซ้อเขียวนะคะก่อนหวยออกก็ยังโทรมาบอกอยู่แต่ว่าบอกตัวอื่นนะคะเลขบ่เข้าตัวแล้วมาบอกอันตอนเลขสิออกบ่ายโมงบ่ายสองนี่แหละโทรมาหาซ้อเขียวโอ้ยซื้อบ่ทันแล้วล่ะพระอาจารย์ว่าซั่นเอาแต่มันสิออกต่อถ้ามันออกก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาหนูซะว่าซั่นดอกเนาะอ่าพอเลขออกมามันบ่ออกตัวเพิ่นว่าโอ้ยสวงว่าซั่นพี่น้องเก็บมันเสียใจน้ำก้นเนาะอ่าเพราะว่าเพิ่นบ่ขายแล้วนะคะ หมดเวลาในการขายแล้วนะคะเออซ้อเขียวก็เลยบ่รู้จักคำสิไปซื้อนะเนาะพระอาจารย์สายไหมให้มานะคะ ในงวดของอัน หนึ่งกันยายนหกเจ็ดเนี่ยนะคะพี่น้องบนเป็นบนเด้อพี่น้องล่างเป็นล่างเด้อค่ะล่างนี่แค่สองหางเท่านั้นนะคะแต่ก่อนจะไปชมกับตัวเลขเราก็คุยกันไปเรื่อยเปื่อยสันเสเหระนะคะพี่น้องอ่าเรื่องราวประการใดเฮาควรตักควรเตือนกันเฮาก็เอามาเว้าสู่กันฟังเนาะพี่น้องอ่าบ่แม่นว่าแต่ซ้อเขียวดิพี่น้องมีเรื่องเล่าอีหยังมาให้นำเสนอก็บอกได้นะคะทุกวันนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะอันตรายมากนะคะ อ่าผู้ใดถือต้มถือหลอกผู้ใดถือคอลเซ็นเตอร์โทรมาทวงหนี้ทวงสินให้พิจารณาก่อนนะคะว่า เราไปทำตามระบบที่เขาถามเราหรือเปล่านะคะให้พิจารณาก่อนนะคะคือจังคลิปหนึ่งอ่ะ อันโทรมาแอบอ้างผู้เฒ่าว่าเจ้าของเป็นลูกเพิ่นว่าสั่น อ่ะขอเงินแหน่ว่าสั่นโอนเงินมาให้แหน่เป็นหนี้อันสิเฮ็ดอันนั้นอันนี้ว่าสั่นพี่น้อง เงินหน่อยที่ไหนละสามหมื่นแม่นบ่ ส่งมาให้แหน่เงินสามหมื่นว่าสั่นอีพ่อจังซั่นจังซี่เพิ่นกับผู้นี้กับพัชลาดบัดนี้ผู้เฒ่าผู้นี้เนาะ อ่าเพิ่นเลยถามว่าอีหลาอยู่ไสอีหลาอันลูกพ่ออีหลีติอีหลาอันซื้อหยังว่าซั่นอีหลาอันเกิดมื้อใดเกิดวันหยังเกิดพศใดพุ่นน่ะเพิ่นถามห่วย ลูกผู้สาวตอบว่าจั่งใดโอ้ยเกิดมื้อใดก็สร้างข่อยตอบพ่อเฝ้าส่งเงินมาหั่นบ่ต้องมาสอบบ่ต้องมาถามดอกพะนะพี่น้อง แบบนี้บ่พี่น้อง หลักการของมืออาชีพของคนที่ว่า นักคอลเซ็นเตอร์นี่ เป็นวิชาชีพค่ะค่ะคนของสังคมเป็นหยังคือเป็นหยังสั่นพี่น้องนะคะแก๊งคอลเซ็นเตอร์แทนที่เราจะไว้วางใจได้ในทุกเครือข่ายในทุกระบบใช่ไหมอ่าแต่กลับกลายเป็น คอลเซ็นเตอร์หลอกลวงประชาชนไปเบิดสุหม่องสุบ่อนเอาโลดพี่น้องโทรไปใส่กะ มาจากคอลเซ็นเตอร์โทรขึ้นมานี่ลองพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องถ้าหม่องใดส่งเป็นตาตัวเป็นตาเว้าบ่แม่นพี่น้อง สัมภาษณ์เพิ่นคืนสอเพิ่นคืนเอาให้หนักเอาให้แน่นเลยว่าผู้ใดโทรมาเจ้าชื่อหยังบอกมาดูสำนักงานเจ้าอยู่ไสให้โทรให้สอให้ถามให้ละเอียดเลยนะคะพี่น้องเพิ่นสิมาในรูปแบบใดถามชื่อก่อนเลย สิ่งแรกถามชื่อแล้วก็ถาม จุดที่คุณอยู่นะที่คุณทำงานน่ะแล้วคุณทำงานให้ค่ายไหนบริษัทไหนบริษัทอะไรนะคะอยู่สาขาไหนนะคะสอบถามโจทย์ไว้พร้อมนะคะพี่น้องถ้าเขาไม่ตอบตรงตามประเด็นนะคะก็ถือว่าเขาไม่ใช่ ประสงค์ดีเขาไม่ได้มาประสงค์ดีคือแก๊งมิจฉาชีพทั้งนั้นเลยนะคะพี่น้องอันนี้ตักเตือนกันเว้ากันสู่กันฟังเนาะก็เห็นเห็นกันอยู่นะคะอยู่ประเทศนอกพี่น้อง พวกคอลเซ็นเตอร์นี่เขาจับได้เขายิงถิ่มเลยนะคะพี่น้อง ประเทศจีนบ่นะคะที่เห็นเห็นอยู่เนาะลงคลิปลงข่าวกันอยู่นี่พี่น้องว่าเว้ามากกับคนคิงลูกเออ นี่แหละมันถึงฉะฉานมันถึงมั่นใจนะคะถึง เป็นแต่บ่มีคนแบบนี้ในโลกแม่นบ่พี่น้อง จับไปได้ยิงเลยค่ะสามวันเท่านั้นเองนะคะ ว้าย หน่วยไรก็สร้างกันจับได้ลุยบุกยิงถิ่มอย่างเดียวเนาะ มันน่าภูมิใจนะคะที่เขาเด็ดขาดกับกฎหมายนะคะพี่น้องภูมิใจแล้วก็ยกย่อ ดีใจน้ำด้วยนะคะพี่น้องการกวาดล้างพวกวิชาชีพนี่นะคะอ่ากวาดล้างมันลงไปรวดนะคะพวกที่หากินบนความลำบากของคนอื่นนะคะพี่น้องกับนักต้มตุนพวกหนึ่งเด้อ ตัวว่าพาไปเอาเลขเอาเบอร์พี่น้อง จักแม่นไผสมมติว่าคือจังซอเขียวมายืนอยู่จั่งซี้ล่ะ มาเอิ้นซอเขียวขึ้นรถน่ะยายยายมานี่ว่าซั่น แม่นหยังล่ะว่าซั่นมาเบิ่งอันนี้ว่าซั่นอันผู้เฒ่าก็บ่ฮู้ฟ้าฮู้หมอกหยังแล่นไปใกล้ๆเขาต่อยซาวเดียวนึงต่อยแขนน้อยเดียวนึงหรือว่าเขาจับแขนยายยายมาเบิ่งอันนี้ว่าซั่นมาเบิ่งใกล้ๆอันนะเขาซาวไปจับเพิ่นทั้งหมายแท้เขาใส่เพิ่นแล้วหั่นน่ะ แม่นหยังล่ะล่ะว่าซั่นอันนั้นอันนี้ไปไปยายขึ้นรถขึ้นรถไปมาลมมาแหลมน้ำเขาละบัดขึ้นรถไปละบัดนี้พี่น้องอ่า บาดสิฮอดหมองหยังก็พาเอาไปทิ่มพุ่นลางคนก็บ่มีหยังแต่ว่าเขาสอว่าเจ้ามีหยังอีหยังอยู่ไส บอกเขาเบิดอยู่เฮียนอยู่ซ่านพี่น้องพาเขาเจ้าไปขึ้นเฮียนขึ้นซ่านคนเอาของเบิดเงินก็หายเอาพี่น้องบ่น้ำซ้ำอยู่ที่ธนาคารพาไปโอนด้วยก็มีนะคะทองอยู่ข้อกระถอดให้เขาพี่น้องนี่แหละแก๊งมิจฉาชีพมันมาได้หลายรูปแบบนะคะพี่น้องรู้หน้าไม่รู้ใจนะคะพยายามนะคะให้ระมัดระวังตัวเองให้มากที่สุดนะคะซอเขียวถึงบ่ค่อยเข้าหมอกเข้าเมืองบ่ค่อยไปอยู่ใส่ผู้เดียวนะคะไม่ค่อยไปลุ่มล่ามที่ไหนนะคะการยืนเว้าอยู่หน้าอยู่เฮือนอยู่ซ่านเฮานี่ก็เป็นการปลอดภัยชนิดหนึ่งนะคะพี่น้องต้องเห็นใจกันนะคะทุกวันนี้มันโลกโซเชียลแล้วนะคะไม่จำเป็นต้องไปถ่ายทำที่จุดใดจุดหนึ่งหรือว่าต้องไปตามถึงบ้านถึงเซียนนะคะพี่น้องอยู่ไซก็แตกได้คือกันเลขนะคะพี่น้อง ความโชคดีมันจะบังเกิดเองนะคะต่อให้เราวิ่งระยะทางเป็นร้อยกิโล ก็ไม่ขึ้นยอดวิวเหมือนเดิมนะคะไปถ่ายคลิป จักเขาบ่เขาเรียกจักคนผู้นี้เป็นยังไงจักอีหยังเป็นยังไง เราไปถ่ายอยู่ไกลๆบ่เนี่ย ยอดวิวก็บ่ขึ้นแม่นบ่พี่น้องอ่ามันก็มีค่าเท่าเดิมนะคะแม่นเฮาสิยืนเว้าอยู่จั่งซี้ยอดวิวก็บ่ขึ้นคือเขาอยู่คือเก่าคันพี่น้องบ่เบิ่งให้ แม่นบ่พี่น้องใจใกล้จะไกลถ้าไม่ดูให้มันก็ไม่ขึ้นนะคะ อ่าเพราะฉะนั้น ขอฝากพี่น้องให้เป็นกำลังแรงใจซอเขียวเนี่ยเข้ามากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เนี่ยนะคะพี่น้องกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆที่เข้ามาให้การ กำลังแรงใจมาเบิ่งกันมากดไลค์ให้แชร์กันให้นะคะบ่รู้ว่าสิตอบบุญแทนคุณจังไดได้แต่กล่าวคำว่ากราบขอบพระคุณมากๆค่ะพี่น้อง เอ่อจากอ้อมอกอ้อมใจจากจิตจากใจคักๆนี่แหละนะคะ แล้วก็ให้พี่น้องโชคดีกับตัวเลขแนวทางของพระอาจารย์สายไหมงวดหนึ่งกันยาพี่น้องวิ่งสองรองสี่บนอย่างเดียวนะคะพี่น้อง สามตัวเด่นสามเก้าสอง ศูนย์เก้าสองนะคะส่วนสามตัวรองคือหกศูนย์สี่ แปดศูนย์สี่นะคะ ตัวกันนะคะสามตัวคู่กันคือเก้าศูนย์สองค่ะเป็นตัวกันเนาะอ่าแล้วก็สองตัวล่างมันนี่พี่น้องเน้นให้จ้าๆเลยหางเดียวเท่านั้นนะคะให้มาแปดห้ากับแปดเก้าเด่นเม็ดเดียวแปดห้าค่ะพี่น้องเน้นล่างพร้อมนะคะเพราะฉะนั้นลองพิจารณาแล้วก็แคปหน้าจอเบิ่งค่ะพี่น้องตัวเลขแนวทางบ่ได้มีหลายดอกนะคะชอบกระจัดขัดกระพันเด็ดให้เม็ดเดียววงกลมมือเกืองอยู่ตัวเดียวเท่านี้นะคะเลขหลายๆกับวงกลมตัวเดียวทวนอีกรอบหนึ่งนะคะพระอาจารย์สายไหมนะคะหนึ่งกันยายนหกเจ็ดวิ่งสองรองสี่บนนะคะจับคู่สามตัวเด่นให้สามเก้าสอง ศูนย์เก้าสองนะคะส่วนสามตัวรองหกศูนย์สี่ แปดศูนย์สี่นะคะส่วนคู่กันเก้าศูนย์สองค่ะพี่น้องอ่ะส่วนสองตัวล่างบัดนี้ชุดสองตัวล่างมีแปดห้าและแปดเก้าเด่นไปที่แปดห้าค่ะพี่น้องอ่ะ เห็นตัวเลขกันจ้าๆฟันธงกันให้เน้นๆป่านนี้แล้วก็ ลองพิจารณาและไต่ตองเบิ่งเนาะเพราะว่าทางเฮาก็แนะนำเพื่อเปลี่ยนแนวทางใส่ดุลพินิจพิจารณาค่ะพี่น้องตอนนี้ค่ำมาแลงมาแดดก็เริ่มส่องหน้าแล้วล่ะเออเทิงเย็นเทิงร้อนเฮือนซึมยะๆแล้วพี่น้องเอ้ย อืมเฮ็ดอยู่ไสก็ลำบากคือกันล่ะอยู่เฮ็ดงานก็ได้พี่น้องบ่ว่าในหุ่มในบ้านในเฮือน บ่ว่าอยู่ไสเนาะอ่ะอดทนอดทนสู้เท่านั้นที่จะทนได้นะคะสู้ต่อไปเพื่ออนาคตของคนที่เรารักนะคะสู้เพื่อคนที่อยู่เบื้องหลังสู้เพื่อครอบครัวของเรานะคะสู้เพื่อความอยู่รอดท้อได้แต่อย่าถอยค่ะพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ